เอาละฮะ วันนี้เราอยู่กับ Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ สามสิบหก แล้วครับ ซึ่งเป็นจักรวาลของคุณ Monster Up นั่นเอง ผมบอกเลยว่าในแต่ละตอนของคุณ Monster Up น่าติดตามขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูต้นฉบับ ผมแนะนำให้ไปดูของ channel ของคุณ Monster Up ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียอรรถรสในการรับชมสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดฉากมาจะต่อจากตอนที่แล้วเลยครับ ที่ตัวของพี่คิริโตะทำการโยนลูกแก้ว เอ็กซ์ สิบแปด เข้าไปในตัวของหุ่นยนต์ครับ ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มันก็จะเป็น Skibidi Toilet สองหัว ที่ตัวของพี่โล้นเคยพูดเอาไว้ว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้คือโปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จครับ แต่พอเจ้าหุ่นยนต์ได้พลังงานจาก เอ็กซ์ สิบแปด เข้าไปเท่านั้นแหละ โอ้โห เครื่องติดขึ้นมาทันที แถมตัวของมันยังยิ้มแฉ่งก่อนจะขยับตัวเรียกได้ว่าแผ่นดินสะเทือนเลือนลั่นเลยครับทรายฟุ้งกระจายเต็มไปหมด หลังจากนั้นตัวของมันก็จะสแกนมองหาพันธมิตรและศัตรูครับ ซึ่งสแกนไปที่พี่โล้นเป็นคนแรก พี่โล้นนั้นเป็น Skibidi Toilet อยู่แล้ว ก็เลยถูกระบุว่าเป็นพันธมิตรนั่นเองครับ ส่วนพวกฝูงซอมบี้ที่วิ่งมาทางด้านหลัง เจ้าพวกนั้นดูเหมือนจะเป็นพวกที่ตรวจสอบไม่ได้ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรียกได้ว่ามากันเยอะแยะไปหมด และดูท่าแล้วเหมือนจะเป็นภัยคุกคามด้วย เจ้าหุ่นยนต์ก็เลยแสยะยิ้มออกมาทันที ก่อนจะใช้ปืนกลที่ติดอยู่ข้างส้วมทำการโจมตีพวกซอมบี้ครับ แต่ดูเหมือนว่าปืนกลจะเบาไปหน่อยกำจัดพวกซอมบี้ได้ไม่เยอะพอ พี่แกก็เลยยื่นแขนเหล็กออกมาก่อนจะทุบลงไปที่พื้นอย่างจัง เรียกได้ว่าพวกซอมบี้กระเด็นขึ้นลอยกลางอากาศเต็มไปหมดเลยครับ แถมเท่านั้นยังไม่พอ พอดูเหมือนพี่แกกลัวว่าจะไม่ตุย ก็เลยจัดการย่างสดเข้าให้ซะเลย ยิงไฟไปซะยาว แปด เมตร ใครเห็นก็ว่าตุยครับจังหวะนี้ แต่ในจังหวะนั้นเอง ดูเหมือนว่าที่ขาของพี่แกจะมีพวกซอมบี้มารุมแทะเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งพี่แกก็ไม่ได้สนใจ จับเจ้าซอมบี้ขึ้นมา ก็จะยัดเข้าปากเคี้ยวงับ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 แถมยังกินไปยิ้มไปด้วย โอ้โห มันคงอร่อยมั้งพี่ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เจ้าพวกนี้มันเป็นตัวหุ่นยนต์ เพราะงั้นมันไม่ติดเชื้ออยู่แล้วครับ เพราะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต มาคราวนี้พี่แกก็จะสลับหัวกันบ้างกลายมาเป็นพี่ตาเหลืองมาคุมแทน โดยพี่ตาเหลืองก็จะใช้แขนกลทั้งสองข้าง แล้วหมุนอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นใบพัดครับ โอ้โห มาเป็นฝูงก็คงจะตุยเย่หมดแหละเจอแบบนี้ ตัดภาพมาที่ฝั่งพวกพี่โลนกันบ้าง ที่ตอนนี้ก็วิ่งหนีไปยิงกันไป พี่โลนนี่คือมีปืนติดข้างโถส้วมด้วย และยิงยังโหดเลยนะ โคตรเจ๋ง ถัดมาเราจะได้เห็นตัวของ Speaker Woman ที่ตอนนี้กำลังวิ่งหนีตายครับโอ้ฝูงซอมบี้นั้นลุมล้อมมาแล้ว ส่วนด้านบนเราจะได้เห็น Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งที่พี่แกมีปืนเหมือนกันครับ ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังช่วยกันยิง เลยเดี๋ยวว่าซอมบี้มาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที มาที่พี่คิริโตะของเราบ้าง ที่ควงปืนสั้นและยิงพวกซอมบี้ครับ โอ้โห ผมว่ามันจะ Resident Evil เกินไปแล้วนะแม่ แล้วมุมมองอย่างได้ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งซะด้วย แล้วพี่คิริโตะของเราคือยิงอย่างแม่นเลยครับ เบ่งเข้าหัว เบ่งเข้าหัว ก่อนที่ตัวของพี่แกจะโยนปืนไปให้ Speaker Woman ครับ โดยฉากสลับปืนนี้จริงๆ แล้วจะมี reference มาจาก Bad Boy หนังในตำนานของคุณไมเคิลเบย์นั่นเองฮะ สงสัยฉลองที่คุณบูมแกจะได้ทำหนังกับคุณไมเคิลเบย์คุณ Monster Up ก็เลย reference มาซะเลย ซึ่ง Speaker Woman ก็ใช้ สอง ปืนในการยิงจัดการพวกซอมบี้อย่างเท่เลยฮะจังหวะนี้ แต่ชะอาวเท่ได้แป๊บเดียวเองกระสุนหมดซะงั้นงานนี้พี่คิริโตะบอกว่า ไม่ต้องกลัวพี่มีสำรอง โยนให้ไปเลยสองแม็ก แล้วผมขอบอกเลยว่าถ้า reload กระสุนของ Speaker Woman คืออย่างเฟี้ยวเลยฮะ แต่ผมดูแล้วผมบอกเลยว่ามันแอบคุ้นๆอยู่นะ มันเหมือนท่า reload กระสุนของเดดพูลเลย แล้วพอ reload กระสุนเสร็จพี่ Speaker Woman ก็ลุยต่อไม่รอแล้วนะ ยิงใส่หัวของเจ้าซอมบี้ไปหนึ่งตัว แล้วเราจะได้เห็นว่ากระสุนนั้นค่อยๆลอยเจาะเข้าไปในหัว ซึ่งกระสุนนี้เป็นกระสุนพิเศษครับ ที่บริเวณหัวจะปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ ผมว่าคงช็อตจนสมองไหม้ไปแล้วล่ะมั้งเจ้าซอมบี้ตัวเนี้ยตัดกลับมาที่พี่คิริโตะกันบ้าง ที่จากเสียปืนสั้นไป ตอนนี้ก็ได้ใช้ปืนกลครับ คือตอนแรกพี่แกก็เอาปืนกลยิงอยู่ดีๆนี่แหละครับ แต่ดูเหมือนว่ากระสุนจะหมดมั้งหรือยังไงนี่แหละ พี่แกก็เลยกดปุ่มสีแดงบนปืน จากนั้นก็ปักลงใส่หัวเจ้าซอมบี้ไปหนึ่งตัว ก็จะเตะมันเข้าไปหาฝูงซอมบี้อีกสองตัว และคือไอ้ปุ่มที่กดไป มันเป็นปุ่มระเบิดตัวเองครับ ปืนก็เลยระเบิดตูม อ้าว แล้วแบบนี้จะเอาปืนที่ไหนใช้ล่ะพี่ โถหมดกัน หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ดูเหมือนว่าเจ้าหุ่นยนต์เองก็จะจัดการทุกอย่างได้เรียบร้อยเช่นกัน แหมเคี้ยวงำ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 เลย ดูท่าแล้วจะอร่อยพี่แกแหละครับ คราวนี้พวกกลุ่มของพี่คิริโตะก็เลยมารวมตัวกัน ตัวของพี่คิริโตะก็เลยกดไลค์ให้เจ้าหุ่นยนต์ไปหนึ่งที แต่เจ้าหุ่นยนต์ที่กำลังสแกนพี่คิริโตะอยู่ ดูเหมือนจะขึ้นว่าศัตรูครับ แต่สแกนไปที่ Speaker Woman แล้ว ดันขึ้นว่าไม่สามารถระบุได้ซะงั้น อะไรกันครับเนี่ยทำไมมีแต่พี่คิริโตะที่เป็นศัตรูล่ะ งานนี้พอเจอเป้าหมายว่าเป็นศัตรู ตัวของพี่หุ่นยนต์ก็พยายามจะเหยียบให้เละเลยครับ แต่ว่าพวกพี่คิริโตะก็หลบไปได้ แม่เฉียดฉิวเลยจริงๆ แต่ถึงจะหลบเท้าแรกไปได้เท้าที่สองก็ตามมาต่อครับ เล่นเอาซะพี่โลของเราต้องพูดภาษา skibidi ใส่ บอกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนั่นไม่ใช่ศัตรูโว้ย แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหุ่นยนต์จะไม่ฟังแล้วแหละครับ แถมยังทำมือยิบยิบเหมือนจะจับพี่คิริโตะมาเป็นของเล่นอย่างนั้น หลังจากนั้นตัวของพี่แกก็เอาแขนกลขึ้นมาสองข้าง แล้วก็ทำเป็นใบพัดเหมือนตอนก่อนหน้านี้เลยครับ แต่ว่าศัตรูตอนนี้ดันกลายเป็นพี่คิริโตะไง ทางด้านพี่คิริโตะที่วิ่งหนีมาแต่ดันมาเจอหน้าผา โอ้โห ทางตันแบบนี้สงสัยจะซวยแล้วแหละครับ แถมไอ้เจ้าแขนใบพัดก็ไล่หลังมาแล้ว งานนี้คงไม่มีทางหนีแล้วแหละครับพี่ ไม่นะ ในระหว่างที่พี่คิริโตะกำลังเอาหลังแนบชิดกับกำแพง ในจังหวะนั้นเอง เจ้า Police Mutant Skibidi Toilet ก็ได้บินมาอย่างเท่ แถมตัวของพี่แกยังพุ่งตรงไปที่แกนกลางของเจ้าหุ่นยนต์อีกด้วย งานนี้ก็ต้องรีบดึงเจ้า เอ็กซ์ แปด ออกมาก่อน อือหือ เกือบจะถึงหน้าพี่คิริโตะแล้วแหละครับ เฉียดฉิวไปเลย แต่ว่าทางด้านของพี่ Police Mutant Skibidi Toilet ที่จับตัว เอ็กซ์ แปด โดยตรง โดยที่ไม่มีอะไรครอบ ดูเหมือนว่าเจ้า เอ็กซ์ แปด จะสร้างความเสียหายให้กับพี่ Police ไม่น้อยเลยแหละครับ แถมตัวของพี่แกยังปล่อยมือจาก เอ็กซ์ แปด ไม่ได้ด้วย งานนี้ก็เลยต้องจำใจตัดแขนตัวเองทิ้งเสียอย่างนั้น โอ้ย ส่วนพี่คิริโตะที่เดินมาเห็นเหตุการณ์ ก็จะกดไลค์ให้กับเจ้า Police ไปหนึ่งที แต่มันคุ้มใช่ไหมครับเนี่ย เสียแขนไปข้างหนึ่งเลยนะเว้ย และในฉากนี้เราจะได้เห็นธงที่เป็นรูปของคุณจัดโคซี่ด้วยครับ โดยในฉากนี้เราจะได้เห็นป้ายที่เขียนว่า Wrigley Beast Know the Truth ซึ่งถ้าให้แปลก็จะแปลได้ว่า Wrigley Beast รู้ความจริงทั้งหมด โดยที่คุณ Wrigley Beast จะเป็นยูทูบเบอร์ที่ใช้ภาษารัสเซีย วิเคราะห์ Skibidi Toilet นั่นเองครับ โดยถ้าถามว่าความจริงคืออะไร ผมก็ไม่รู้ แต่หลังจากที่ผมไปนั่งฟังคลิปวิเคราะห์ของคุณลิกลี่บีสมา เขาก็ได้พูดจุดที่น่าสนใจมากเลยครับว่า ในฉากที่ตัวละครของ Speaker Woman ไม่ได้โดนระบุตัวตนว่าเป็นศัตรูและโดนระบุว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่สามารถระบุได้นั้น เหตุผลจริงๆแล้วก็คือ Speaker Woman อาจจะเป็นซอมบี้นั่นเองฮะ เพราะว่าพวกซอมบี้ต่างๆเองก็โดนระบุว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่สามารถระบุได้เช่นกันครับ เฮ้ยโคตรน่าสนใจ จริงด้วยฮะ ผมนึกไม่ถึงเลยนะครับ แต่ที่พีคก็คือคุณลิกลี่บีสยังบอกว่าเหตุผลที่คุณ Monster Up ทำป้ายนี้ขึ้นมาบอกว่าเขารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ก็เป็นเพราะว่าตัวของเขารู้ว่า Speaker Woman จริงๆ แล้ว ตัวของเขาคือดิวแมนฮะ ผมนี่ฮะ อะไรนะ งง คุณลิกลี่บีสคือยังไงนะ โดยเหตุผลหลักๆที่คุณลิกลี่บีสพูดแบบนี้ก็คือ จริงๆ แล้วมันคือดิวแมนร่างซอมบี้ที่ปลอมตัวมา และรอจะตุ๋ยพี่คิริโตะจากข้างหลังตั้งหาก อะไรกันครับเนี่ย แล้วคือคุณลิกลี่บีสไปเดามาถูกได้ยังไง ซึ่งอันนี้คุณ Monster Up ก็ยืนยัน และสร้างป้ายมาบอกเลยว่าคุณลิกลี่บีสรู้ทุกอย่างแล้ว Holy shit หลังจากนั้นพวกพี่คิริโตะพี่ Speaker Woman พี่โหลน พี่ Skibidi Toilet อีกหนึ่งตัว แล้วก็พี่โพลิสจะเดินทางมาที่ถ้ำแห่งหนึ่งครับ โดยที่บนถ้ำแห่งนี้จะมีคำเขียนอยู่เต็มไปหมด โดยในฉากนี้เราจะได้เห็นป้ายที่เขียนว่า หากอยากผ่านไปได้ จะต้องชนะความกลัวของเจ้าให้ได้ และเราจะได้เห็นชื่อของยูทูบเบอร์สองท่าน ทั้งคนญี่ปุ่นที่ชื่อว่าซาตาทีวีและคุณเชสซิ่งสกายเลอร์ครับ เมื่อทั้งหมดเดินมาถึง ทั้งหมดจะมาหยุดลงที่หน้าปากถ้ำและเราจะได้เห็นว่ามีลูกแก้วพลังงานบางอย่าง ซึ่งน่าจะอยู่ในถ้ำแห่งนี้นั่นแหละครับ หลังจากนั้นปากถ้ำก็จะเปลี่ยนไป กลายเป็นว่ามี ห้า ทางเข้าซะอย่างนั้นเพราะว่ามีมากัน ห้า คน งานนี้พี่คิริโตะก็แจกแจงเลยครับ ว่าให้ใครไปทางไหนบ้าง ผมคิดว่าแต่ละคนก็ต้องเข้าไปเพื่อเผชิญความกลัวของแต่ละคนครับเพื่อพิสูจน์ความกล้านั่นเอง ตามที่ป้ายด้านบนได้เขียนเอาไว้ เมื่อแยกย้ายกันเข้าไป ตัวของพี่คิริโตะเดินไปสักพักเขาจะได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้น แต่พอตัวของเขาหันกลับมาดูกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับด้านหลังของเขา เขาก็เลยเดินต่อไป และคราวนี้เราจะได้เห็นลูกแก้วพลังงานอีกแล้วครับ ผมคิดว่าทุกครั้งที่เราได้เห็นลูกแก้วพลังงาน มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ในโลกของความเป็นจริงนั่นเอง อย่างในตอนแรก ปากทางเข้าก็จะเปลี่ยนไปเป็น ห้า ทางใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่คิริโตะบ้าง พอตัดกลับมาหาพี่คิริโตะอย่างที่คิดเลยครับ เราจะเห็นแสงว่าเป็นสีชมพูเหมือนสีของลูกแก้วเมื่อกี้แหละครับ หลังจากนั้นก็จะมีทางแยกปรากฏขึ้น แต่พอกล้องแพนกลับมา เราจะเห็นว่ามีเงาดำๆครับที่ลอยตามพี่คิริโตะอยู่ แถมตรงกลางหน้าอกยังมีแสงสีชมพู สีเดียวกับลูกแก้วพลังงานเมื่อกี้เลยแหละครับ แต่ดูเหมือนว่าตัวของพี่คิริโตะนั้นจะยังไม่รู้ตัวครับ พี่แกก็เลยเดินต่อไป ส่วนเจ้าเงาวิญญาณตามติดก็จะเดินตามพี่คิริโตะมาด้วย ไม่สิต้องบอกว่าลอยตามตั้งหาก งานนี้ลอยมาแบบนี้คงไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าใช่ไหมครับพี่คิริโตะ แต่ก็อย่างว่าด้วย skill ความเทพของพี่คิริโตะก็สัมผัสได้ครับว่ามีคนตามมา พี่แกก็เลยหันไปมองครับ และคือยืนจ้องอยู่พักใหญ่เลย จนเจ้านั่นคือพุ่งเข้ามาผลักใส่พี่คิริโตะเต็มแรง จนตัวของพี่แก ไปติดกับผนังถ้ำกันเลยทีเดียว ซึ่งตัวของเจ้าเงาดำก็จะพยายามเปลี่ยนรูปแบบตัวเอง ให้กลายเป็นหมอกาดำครับ คราวนี้พี่คิริโตะก็กำหมัดเลย ก็จะต่อยซัดหน้าไปหนึ่งที และได้พบว่ามันคือภาพหลอนครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พลังงานนั้นสร้างขึ้นมานั่นเอง เพื่อทดสอบจิตใจของผู้ที่จะผ่านการทดสอบครับ คราวนี้ภาพจะตัดไปที่ลูกแก้วพลังงานอีกครั้ง และกลับมาพบว่าคนที่จะได้รับการทดสอบคนต่อไป ก็คือพี่ Skibidi Toilet ของเราอีกตัวหนึ่งครับ โดยที่เราจะเห็นว่ามีแสงวาบสีชมพูขึ้นมาจริงๆ และทางเดินของเขาก็ถูกเปลี่ยนเป็นหลุมเหว แถมยังมีความลึกมากๆ นอกจากนั้นภายในหลุมยังมีป้ายสีชมพูติดไว้อยู่เต็มไปหมด ซึ่งมีอยู่อันนึงเขียนว่าจำด้วย คือให้โดดลงไปอย่างนั้นหรอ เฮ้ย มันจะเกินไปหรือเปล่า หลังจากนั้นเราจะได้ยินเสียงพี่เงาดำที่หัวเราะมาจากไกลๆจากด้านหลังครับ เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ก็หันไปมองเลย แถมตัวของพี่เงาดำจะเอาเล็บขูดกำแพงมาด้วย แถมตัวของพี่แกยังชี้หน้าเจ้า Skibidi Toilet อีกต่างหาก และในจังหวะนั้นเองครับ พี่แกก็จะพุ่งเข้ามาหาเจ้า Skibidi Toilet แบบเต็มแรง และดูเหมือนว่าผู้ใดที่เกิดความกลัว ตัวของเขาจะกลายเป็นหินไปนั่นเองครับ แบบพี่ Skibidi Toilet คนนี้รายต่อไปจะเป็นพี่โล้นของเราครับ ซึ่งดูเหมือนว่าพี่โล้นจะเดินชิวๆมา แต่อยู่ดีๆก็เกิดแสงวาบสีชมพูขึ้นมา จากนั้นตัวของพี่โล้นก็จะมองตรงไปข้างหน้า แถมยังมีเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกด้วย ก่อนที่ตัวของพี่แกจะเบิกตากว้าง เหมือนเห็นอะไรที่ตกใจสุดขีด และในตอนนี้ก็ได้จบลงไปครับ โอ้โห ผมเลยอยากรู้แล้วสิว่าพี่โล้นไปเจออะไรทำไมถึงตาค้างขนาดนั้น แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ